ออกจากกองทัพแล้วลูกน้องนี่ผู้ใต้บังคับบัญชา ในอดีต ก็ยังเหนียวแน่นมีความจริงใจอย่างที่สุด ใช่ไหม
ครับ
ไม่สมควรที่พลเอกชวลิต จะเกรงกลัวว่าสุจินดาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีถึงขั้นที่จะต้องออกมาเนี่ยต่อต้านนึกออกไหม
ครับ
และการออกมาต่อต้านจนกระทั่งเนี่ยสุจินดาเนี่ย ล้มไม่เป็นท่า ถูกไหม
ครับ
ก็นั่นก็คืออาศัยสุจินดาเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยกับเกษตรโรจนนินจปร5ขึ้นมายึดอำนาจจากพลเอกชาติชาย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ใช้พลเอกชวลิตนี่ฆ่ารุ่น5ประสานมือรุ่น7คือจำลองศรีเมือง
ครับ
มีเฉลิมอยู่บำรุงนี่รับหน้าเสือเนี่ย สร้างกระแสเนี่ย ให้เข้าเงื่อนไขในการยึดอำนาจโดยทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยนะ กับทางกองทัพโดยเฉพาะสุจินดา กับสุนทรคงสมพงษ์
ครับ ครับ
แต่ว่า ยืมชวลิตเนี่ย ในนาม ให้จับจ้วงเอาอย่างนี้แล้วกัน
อืม
ถ้าอย่างนี้จะชัดเจนกว่า
ครับ ครับ
ถ้าเผื่อว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ ละครตบตานะ เหตุใดเนี่ยชวลิตยงใจยุทธเนี่ยโดนทั้งเปื้อนไปหมด แล้วไม่มีความอาฆาตแค้นจึงสถาปนาตัวเองเนี่ย นะฮะ มาเป็นผู้อภิบาลเนี่ยนะ ครอบครัวอยู่บำรุง
อืม
เฉลิมมีลูก3 คน2 คนอยากจะเข้าตำรวจเจ้า บิ๊กจิ๋ว ในฐานะที่ ดูแลความมั่นคงในฐานะที่เคยที่ดำรงตำแหน่งเนี่ย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยสมัยนั้นเนี่ยยังกรมตำรวจยังขึ้นเนี่ยกระทรวงมหาดไทยอยู่
ครับ
ฝากเข้าไปเป็น นายตำรวจถึง2 คน
ครับ
ใช่ไหมคนโตคนกลาง
ครับ
ครับพอชวลิตยงใจยุทธเนี่ย มาดูด้านความมั่นคงมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ลูกคนสุดท้ายของเฉลิมอยู่บำรุงก็เข้าไปเป็นนายทหาร เทียบยศร้อยตรีง่ายๆอะไรนะ
ครับ
ใช่ไหมความแค้นที่โดนจับจ้วงโดนกระแทกจากเฉลิมอยู่บำรุงนี่ลืมหมด ถูกไหม
อืม
แถมมีหนำซ้ำนะ มีหนำซ้ำนะ
ครับ
ไอ้ลูกของเฉลิม3 คน ผัดกันก่อเรื่องเนี่ยนะ ตามที่สถานการณ์ต่างๆ
ครับ
ไม่เคยที่จะถูกกฎหมายดำเนินการใดๆทั้งสิ้น จนกระทั่งเหิมเกริมถึงขั้นที่เรียกว่ากลางแบบชนิดไม่เลือกที่ไม่เลือกกาลเทศะ ยิงดับยิงตายในผับ คนเล็กนะลูกคนเล็ก
ครับ
มีวิดีโอวงจรปิดจนกระทั่งเนี่ย ไอ้ดวงเฉลิมตัวเล็กนี่ ต้องหนีคดี ไอ้หนีคดีนะสำหรับข้าราชการเนี่ยโดยเฉพาะทหารเนี่ย15 วัน โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลหรือว่ามีใบลา ถือว่าออกจากราชการโดยปริยาย
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าสำหรับดวงเฉลิมเนี่ยลูกของเฉลิมอยู่บำรุง นั่นนอกจากว่า ไม่ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยอย่างชนิดที่เรียกว่าตามตัวบทกฎหมายนะ
ครับ
ศาลพิพากษายกฟ้องเนี่ย
อืม
บิ๊กจิ๋วเนี่ย เป็นรัฐมนตรี กลาโหมเนี่ยในเวลานั้น หิ้วกลับมา เข้ากองทัพใหม่ ไม่ใช่อยู่ในยศเดิมร้อยตรีนะ ให้ร้อยโทเลย
ครับ
ในว่าที่หนีคดีไปเนี่ย ต้องชดเชยปูนบำเหน็จปูนยืมยศให้ คุณเพียงดินนะฮะ
ครับ
ผมเอาแค่ว่า บุญคุณของเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย ในการก่อกระแสให้เข้าเงื่อนไขในการยึดอำนาจ ได้ปูนบำเหน็จจนได้ว่าได้ชื่อว่าเป็นบุคคลที่เข้าใกล้ชิดเจ้าที่สุดคนหนึ่ง อันนี้ที่เรียกว่ากฎหมายเข้าไม่ถึง
อืม ครับ
คุณเพียงดินเห็นภาพและพอเข้าใจนะ
อืม
ว่ามันอันตรายขนาดนั้น
ครับ
อันตรายขนาดที่เรียกว่า ผมคิดว่าผมสมควรที่ต้องเปิดเผยแบบ ไม่ต้องเกรงใจแล้วกัน
ครับครับ
แต่ว่าคนพันอย่างนี้ ติดเป็นรัฐมนตรีของคุณทักษิณเนี่ย มาทุกยุคทุกสมัยเลยนะไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทย เพราะฉะนั้นที่ผมพูดขึ้นมานี้เนี่ย หัวหน้าของผมเนี่ยคือคุณจารุพงศ์ นะครับ
ครับ
โอกาสต่อไปเนี่ย จะเลือกสรรบุคคลเข้ามาร่วมทำงาน จะต้องรอบคอบจะต้องกลั่นกรอง นะครับ มากยิ่งขึ้น
อืม
เป็นผมขอเบรกนิดนึงนะไหมรู้สึกเวียนเวียน
ครับครับได้ครับคุณอาคม ก็
ไม่รู้ว่าพูดด้วยความเครียดเกินไปหรือเปล่า
ประมาณเป็นชั่วโมงคุณอาคมพูดนะเป็นเรื่อง ข้อมูลแน่นมากนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆก็วันนี้ได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับเรื่อง การเลี้ยงตัวบุคคล แต่ว่าเรื่องอันตรายของการใช้คนที่มาอยู่ในขบวนเนี่ย นะครับโดยธรรมชาติมันก็มีขบวนที่มันมีคนเห็นต่างกันอยู่แล้วมันหนึ่งสองนิสัยสันดานของคนบางคนก็เป็นประเภท นะครับจับประเด็นไม่ถูกแล้วก็สามารถจะนะการจับประเด็นไม่ถูก การ ในช่วงวุฒิภาวะนะทางการทางสติปัญญาในบางทีมันไม่ถึงเนี่ยมันก็จะวนอยู่กับประเด็นทำลายมากกว่าสร้างสรรค์แต่นี่ถ้ามีตัวบ่อนทำลายและฝังตัวอยู่นานๆเนี่ย ถ้าไม่เข้าใจประวัติศาสตร์อย่างคุณอาคมว่าไม่มองร่องรอยประวัติศาสตร์ที่มันเขาเคยใช้กันมาแบบนี้ นะครับบางทีก็มองไม่ออกจริงๆว่าเราไปติดอกติดใจกับบทบาท นะครับจริงๆเนี่ยอีกคนหนึ่งวันหลังเนี่ยคุณอาคมผมไม่เคยรู้ข้อมูลมากอะ วีระมุสิกพงศ์เนี่ยโอ้โหคนพวกนี้คล้ายๆเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย ลักษณะถ้าเราดูเนี่ยโอ้มันฟังแล้วก็เคลิ้มนะบางทีเหมือนจะให้กำลังใจโอ้มันเก่งจริงนะ ปากเมื่อออกมาเนี่ยโอ้โหทำให้เรารู้สึกว่าเออเราก็มีทางสู้นะกับฝั่งตรงกันข้ามแต่ว่าพอเราย้อนไปดูผลงานนะครับ มันไม่มีอะไรที่จับต้องได้แล้วอย่างกรณีของคุณวีระนี่ กับนปชต้องยอมรับเลยว่า นะครับคือพลาดแล้วก็ยัง มีหน้าที่จะมาเผยหน้าอีกแล้ววันนี้ภาพของคนที่ไปสยบยอมกับคสช.เนี่ยวีระหน้าแอ่นอยู่ข้างหน้าเลย นะครับมันสิ่งที่คุณอาคมพูดมันมีจริงๆนะมันเกิดขึ้นจริงๆนะมันไม่ใช่ว่านะมาว่านั่งใส่ร้ายได้นั่งอยู่พูดไปโดยเลื่อนลอยเพราะมันเห็นภาพตามตาจริงๆอ่ะ ครับ
นี่คือไอ้กลุ่มรับใช้หมานี่ที่ผม เห็นว่ามันค่อยสมน้ำสมเนื้อที่จะมาพูดคุยกันหน่อย
ครับ
ใช่ไหม
ฝังอยู่ในกระบวนการนปช.นานมาแล้ววีระมุสิกพงศ์เนี่ยเปลี่ยนชื่อวีรการ แต่อิทธิพลแล้วก็สิ่งที่ทำกับขบวนการโอ้โหนี่อันตรายมากนะครับมวลชนเราไปหลงติดอยู่ตรงนั้นแล้วก็ในสุดนำไปสู่ความเป็นตั้งแต่ปี52คุณอาคม ผมได้ข่าวว่ามาตั้งแต่52แล้วพี่น้องตายโดน
ตั้งแต่กลุ่มคนวันเสาร์ขึ้นมา
สงกรานต์เนี่ย ครับ
รู้สึกมีเสียงซ่าจัง
เสียงสร้างผมก็ผมจะพูดใกล้ไปแล้วก็เดี๋ยวปิดไมค์หน่อยก็ได้คุณอาคมครับเชิญครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ถึงขั้นที่ว่าทำให้มันเสียหายอะไร ทีนี้ดีแล้วคุณเจมส์พูดถึงวีระมุสิกพงศ์
ครับ
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ใกล้ชิดคุณทักษิณอย่างที่สุด เอาอย่างนี้ จะพูดไปมันซ้ำเติมจริงๆแล้วผมคิดว่าเนี่ยผมไม่อยากจะพูดถึงว่าความพ่ายแพ้เนี่ยแบบชนิดยับเยินในวันนี้เนี่ยเป็นความผิดของใคร แต่ผมอยากจะพูดเนี่ยในลักษณะ ที่เรียกว่า เอาความผิดในอดีตเนี่ยมาเป็นบทเรียนเลยนะ
ครับ
เพื่อที่จะแก้ไขในการทำงานณปัจจุบันนี้ของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้มันมีผลต่อไปในอนาคตข้างหน้า
ครับ
ไปสู่ชัยชนะนะครับแต่สำหรับกรณีวีระมุสิกพงศ์เนี่ย
ครับ
ผมขอเอาขึ้นมาเนี่ย เทียบเคียงด้วยความเรื่องเดียวนะ
ครับ
ความจริงตอนคุณทักษิณเลือกคุณสมัครสุนทรเวชมาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมเชื่อแน่ๆเลยคนที่ อยู่ในเหตุการณ์6 ตุลา 19ทุกคน คงไม่สบอารมณ์
อืม
ผมคนหนึ่ง นะฮะ
ครับ
โอ้โหแต่ว่าสามารถสร้างกระแสได้จากนายสมัครสุนทรเวชเองเสมอขึ้นบาเซ่งมาเป็นน้ำหมักมาเป็นน้ำหมักผู้ คุณูปการต่อคนเสื้อแดงเนี่ยมันไม่ใช่หรอกนะผมไม่อยากพูด
อืม
แต่ไม่เป็นไรเรื่องมันผ่านไปแล้วแต่จริงๆแล้วเวลานั้นเนี่ยผมก็เห็นด้วยนะถึงแม้ผมยังไม่ชอบคุณสมัคร หรือคุณทักคุณเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ยผมก็ต้องก้ำเกินไม่พูด เพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลานั้น หน้าสิวหน้าขวานี่ จะหาคนที่เรียกว่า มีฝีปากมีโวหารที่ดีเนี่ยระดับที่จะมาต่อกรสนธิลิ้ม ต่อกรอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ ใต้ฟ้าเมืองไทยเนี่ย ไม่ต้องไปหา ก็พอที่จะฟังขึ้นนะว่าคุณทักษิณเนี่ย จงใจเลือกมาเพื่อการนี้ถูกไหมฮะ
อืมครับ
คุณสมัครเนี่ย คุณเพียงดินว่าโวหารเป็นยังไงฮะ ระดับเทพนะฮะ
<laughs> ครับ ครับ
ระดับที่เรียกว่า อภิสิทธิ์เนี่ยเคยวอแว ในสภาเนี่ย ก็ถามอภิสิทธิ์ว่าเวลานั้นเนี่ยเหตุการณ์เวลานั้นเนี่ยที่คุณกำลังว่าผมอยู่เดี๋ยวนี้ คุณหย่านมหรืออย่างเวลานั้น
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
ครับ
บรรหารศิลปอาชาบอกจะเข้าร่วมกับเพื่อไทยก็ได้ยอมให้ คุณสมัครสุนทรเวชเป็นแต่มีเงื่อนไขเดียวนะต้อง มีความจงรักภักดีเพราะตอนนั้นกระแสจงรักภักดี
อืม
บรรหารเราตามไหลตามกระแสเลย
ครับ
สมัครก็พูดถึงความจงรักภักดีเนี่ย คุณบรรหารลำเงยหน้าขึ้นมามองหน้าผมหน่อย
เออฮะ
แล้วเขาถามว่าคุณเตี้ย ใช่ไหม
ครับ
ก็ยอมรับนะ
ครับ
ว่าใต้ฟ้าเมืองไทยไม่มีใครเนี่ย ที่กล้าเนี่ย ปะทะคารมคุณสมัครสุนทรเวชมีคนเดียวในประเทศไทย
อืม
ที่เคยปะทะกับ สมัครสุนทรเวชแบบชนิด ที่เรียกว่า ไม่ด้อยไปกว่ากันนะครับ
ครับ
คุณ สมัคร เขาพูดถึงเรื่อง คุณวีระเวลานั้นเนี่ยก็ยังเป็นคอลัมนิสต์อยู่ เขาก็พูดถึงเรียกว่าอะไรนะ สันดาน พวกนักหนังสือพิมพ์คุณสมัครเข้าใจ
อืม
วีระเขาสวนออกมาเขียนคอลัมน์ สันดานรัฐมนตรี
อืม
ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะแบบชนิดที่เรียกว่าต่างคนต่างเลิกลาไปเอง
ครับ
เซยแบบชนิดสมศักดิ์ศรีนี่ คุณวีระสามารถที่จะต่อกรฝีปากกับคุณสมัครได้ แต่วันที่ไปเจรจาเนี่ย กับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย
<laughs>
ออกไปหมอเหวงไปวีระไป วีระ ไปเป็นเบี้ยล่างยอมเป็นเบี้ยล่างให้อภิสิทธิ์เนี่ย ไล่ต้อน
อืม อืม
คุณคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมฮะ เป็นไปไม่ได้
ครับ
นะครับ เอาละผมขอพูดเพียงแค่นี้เนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วเวลานี้เป็นช่วงโอกาสดี สำหรับที่จะพูด สำหรับที่จะวิจารณ์
ครับ
นะเพื่อให้เราแบบชนิดดันติดดินแล้วพ่ายแพ้แบบชนิดหมดโลกแล้ว
ครับ
ไม่มีรัฐบาลไม่มีการนำและไอ้หมอนี่นะตอนอยู่ราชประสงค์หายหัวไปตั้งหาหลายวัน กลับโผล่มาใหม่ ใช่ไหม
ครับ
เมื่อพี่น้องต้องการที่จะสู้ตายผมก็จะอยู่ร่วมสู้กับพี่น้องจนหยดสุดท้ายนี่
อืม
น้ำเสียงของเขาอย่างนี้
ครับ
แต่ลักษณะเพ่นหายหัวไป แล้วโผล่มาอีกทีนึงเนี่ยนะที่เมืองทอง จะต้องมี ใครนะ ไอ้กลุ่มแกนนำที่ขึ้นเวทีเนี่ยผมก็ไม่อยากไปจำชื่อว่า
ก็
ไม่อยากจด
เนี่ย
ที่มีหนวดหน่อย
นี่ผู้แถลง
ตอนที่ปูแถลง
ครับ
ออกมาเนี่ยแบบชนิดสรรเสริญแบบโอ้โห กว่าที่จะดึงวีระออกมาเนี่ยไอ้การสรรเสริญแบบนั้นคือหมายว่ากลบเกลื่อน ใช่ไหม
ครับ
ความเฮงซวยของนายวีระคนนี้
ครับ
ต้องบอกต้องพูดอย่างตรงๆอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ดีเหมือนกันที่คุณเต็มดินพูดถึง แต่จริงๆแล้วถ้าเผื่อส่วนตัวผมเนี่ย ผมตั้งใจจะไม่พูดถึงตั้งใจที่ไม่โทษใครทั้งนั้น
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่สิ่งต่างๆล้วนแล้วแต่ถ้าผมจำได้ผมล้วนแล้วแต่เคยพูดเคยติติงมาแล้วทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
ว่ามันไม่เชื่อกัน ถ้าผมมีโอกาสนะผมมีโอกาสนะผมอยากจะเสนอหัวหน้า ของผมคนนี้แหละคุณจรพงศ์
ครับ
เปิดกว้างนะเปิดกว้างให้ถึง มวลชนอย่างเยอะๆอย่าไปจำกัดอยู่แค่3 คน 4 คนแล้ว3 คน 4 คนนี่พอเวลาเด่นดังขึ้นมาเนี่ย หูเริ่มตึงเลยนะพูดไม่กินเลยนะ
อืม อืม
ตัวคุณความถูกต้องเลยนะ
อืม
พี่น้องเสื้อแดงคอยรอรับฟังคำสั่งของเพียง3 คน